สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อพลังงานนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของพลังงานกันก่อนนะคะ พลังงานในทางฟิสิกส์นะคะ เป็นความสามารถนะคะที่อยู่ในตัวของวัตถุนะคะ ซึ่งผลส่งผลให้วัตถุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่นะคะ โดยพลังงานเนี่ยไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบอื่นได้นะคะ แล้วก็พลังงานเนี่ยที่อยู่ในวัตถุทุกชนิดนะคะ เราเรียกว่าพลังงานกล ส่วนตัวของพลังงานกลเนี่ยยังสามารถแบ่งได้เป็นอีกสองประเภทนะคะ อันแรกเรียกว่าพลังงานจลน์นะคะ พลังงานจลน์สัญลักษณ์ก็คือ E ใหญ่ K เล็กนะคะ พลังงานจลน์เนี่ยเป็นพลังงานที่ถูกครอบครองนะคะ โดยวัตถุที่เคลื่อนที่ หรือจำง่ายๆเลย วัตถุที่เกิดการเคลื่อนที่ทุกชนิดเกิดพลังงานจลน์เกิดขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นการไหลของกระแสน้ำนะคะ รถกำลังแล่นนะคะ หรือก้อนหินที่ตกจากที่สูง ซึ่งพลังงานจลน์เนี่ยจะมีค่ามากนะคะ หรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับมวล นะคะ ขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็อัตราเร็วของวัตถุนะคะ แล้วก็อัตราเร็วของวัตถุนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไร อ่ะ ลองมาดูภาพนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ารถคันที่หนึ่ง อ่ะ รถคันที่หนึ่งนะคะ คันที่สอง คันที่สาม และคันที่สี่ รถสี่คันนี้เป็นรถชนิดเดียวกันใช่ไหมคะ มีมวลที่เท่ากัน แต่อยากรู้ว่าพลังงานจลน์นะคะ พลังงานจลน์ ของคันไหนมีมากกว่ากัน มีมากกว่ากัน ลองเดาดูสิคะ นักเรียนคิดว่าคันไหนมีมากที่สุด อ่า ก็คงจะคิดได้นะคะ ก็น่าจะเป็นคันที่เท่าไหร่คะ น่าจะเป็นคันที่หนึ่ง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราบอกแล้วว่าพลังงานจลน์มันขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็กับความเร็วใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยคือรถชนิดเดียวกัน น่าจะมีมวลที่เท่ากัน แต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเกิดการขับเคลื่อนด้วยอัตราเร็วที่ต่างกัน ตัวที่อยู่หน้าที่สุดเร็วที่สุดก็น่าจะมีอัตราเร็วที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นคันที่หนึ่งก็น่าจะมีพลังงานจลน์ที่มากที่สุดนะคะ กับในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกันนะคะ เกิดมีวัตถุเนี่ยค่ะ วัตถุที่หนึ่ง กับวัตถุที่สอง นี่วัตถุที่หนึ่งกับวัตถุที่สอง เราผลักให้มันเคลื่อนที่นะคะ ไปจนถึงจุดหมายเหมือนกัน ข้อนี้ครูถามว่าถ้าครูออกแรงด้วยความเร็วที่เท่ากัน อยากทราบว่ามวลหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง อันไหนมีพลังงานจลน์มากกว่ากันคะ อ่า ก็น่าจะเป็นพละ ก็น่าจะเป็นหมายเลขอะไรคะ ก็น่าจะเป็นหมายเลขสองใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีมวลที่มากกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้เลยนะ พลังงานจลน์นะคะ จะขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็อัตราเร็วนะคะ ถ้ามวลเพิ่ม นะคะ พลังงานจลน์มีค่าเพิ่ม อัตราเร็วเพิ่ม พลังงานจลน์ก็จะมีค่าที่เพิ่มนะคะ ต่อไปเป็นพลังงานกลประเภทที่สอง คือพลังงานศักย์นะคะ พลังงานศักย์ก็คือพลังงานที่สะสมไว้ในตัวของวัตถุนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของวัตถุ นะคะ หรือจำง่ายๆว่าพลังงานศักย์ก็คืออยู่ในวัตถุที่หยุดนิ่งนะคะ แต่ว่าพลังงานศักย์เนี่ยมันยังแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ อันแรกก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ จะเป็นพลังงานศักย์ที่จะเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของวัตถุ เมื่อไปเปรียบเทียบกับตำแหน่งอ้างอิงในสนามโน้มถ่วง สนามโน้มถ่วงอะไรก็คืออยู่บนโลกเราเนี่ยแหละ บนโลกเรามีแรงโน้มถ่วงใช่ไหม เพราะฉะนั้นวัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่สูงจากพื้นโลกไปนะคะ มันจะเกิดเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงขึ้นนะคะ โดยพลังงานศักย์โน้มถ่วงจะมีค่ามากหรือน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็ความสูงนั่นเอง มวลแล้วก็ความสูงนั่นเอง ตัวอย่างของพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นนกบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ หรือก้อนหิน บนภูเขานะคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่นอะไร ตัวอย่างเช่นสมมติว่าวัตถุหนึ่ง กับวัตถุที่ สอง นะคะ วัตถุหนึ่งกับวัตถุที่สองนะ หนึ่งกับสอง ถูกปล่อยมาในตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ ให้ลงมาที่พื้นโลก ผู้ถามว่า เอ่อ พลังงานศักย์เมื่อกี้นี้สัญลักษณ์คือ อี พี นะคะ พลังงานศักย์ เอ้ย เออ ถูกแล้ว พลังงานศักย์ของวัตถุที่หนึ่งกับวัตถุที่สอง นักเรียนคิดว่าวัตถุไหนมีพลังงานศักย์ที่มากกว่ากัน อ่า ตอบว่าอะไรคะ อ่า ตอบว่าหมายเลขสอง เพราะอะไรคะ เพราะว่าพลังงานศักย์มันขึ้นอยู่กับอะไรนะ ขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็ความสูงเนาะ จากภาพเนี่ยมันคือความสูงระดับเดียวกัน แต่มวลไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวที่มีมวลมากกว่าก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่มากกว่า แต่ถ้าเป็นภาพนี้อะค่ะ หนึ่ง กับสอง หนึ่งกับสองนี่นะ มีขนาดเท่ากันนะคะ ขนาดเท่ากันนะ ตกลงมา จากตำแหน่งที่ต่างกัน ความสูงที่ต่างกัน หนึ่งกับสอง อันไหนมีพลังงานศักย์ โน้มถ่วงที่มากกว่ากันคะ หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสอง ข้อนี้หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองคะ อ่า ข้อนี้ต้องเป็นหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่สูงกว่านั่นเอง เพราะเราดูจากพลังงานศักย์ขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็ความสูงนะคะ ต่อไป พลังงานศักย์ประเภทที่สองนะคะ พลังงานศักย์ประเภทที่สองนะ เป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่น นะคะ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นคืออะไร ก็คือพลังงานศักย์รูปแบบหนึ่งที่สะสมอยู่ในวัตถุที่มีความยืดหยุ่นได้ ยืดหยุ่นได้คืออะไร คือเมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้วเนี่ย วัตถุสามารถยืดออกหรือหดเข้ากลับมาเป็นสภาพเดิมได้ นะคะ กลับมาเป็นสภาพเดิมได้ ตัวอย่างเช่นอะไร สปริง เห็นไหมคะ สปริงในปากกาของเรา ถ้าเราลองแกะออกมาดูใช่ไหมคะ พอดึงออกมันยืดใช่ไหม แต่พอเราปล่อยมันก็เด้งกลับไปที่เดิมใช่ไหม หนังยางก็เช่นกัน พอวางไว้มันก็เป็นวงเล็กๆใช่ไหมคะ แต่เวลาเราดึงเนี่ยมันจะยืดออก แล้วพอปล่อยมันก็หดเข้าไปที่เดิม แล้วก็เช่นเดียวกันกับสายธนูนะคะ พวกนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่มีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นคลิปสรุปเกี่ยวกับกฎการอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็พลังงานศักย์พลังงานจลน์นะคะ ในพลังงานจลน์นะคะ วัตถุที่มีมวลมากกว่าก็จะมีพลังงานศักย์มากกว่า วัตถุที่มีอัตราเร็วมากกว่าก็จะมีพลังงานจลน์ที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานจลน์ขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็ความเร็ว อัตราเร็ว ส่วนพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ จะขึ้นอยู่กับมวลและตำแหน่ง นะคะ วัตถุที่มีมวลมากกว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ก็จะมีพลังงานจลน์ก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่มากกว่านะคะ ส่วนวัตถุที่มีมวลเท่ากันแต่อยู่คนละตำแหน่ง ตัวที่อยู่สูงกว่านะคะ ก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่มากกว่า ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ถ้าครูจัดทำการโยนลูกบาสเกตบอลขึ้นไปที่ฟ้าเห็นไหมคะ กราฟของแท่งพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์ต่างกัน เมื่ออยู่จุดสูงสุดพลังงานศักย์โน้มถ่วงจะมีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะ ส่วนพลังงานจลน์จะมีค่าน้อยที่สุด แต่เมื่อตกมากระทบที่พื้นโลกแล้วนะคะ พลังงานศักย์โน้มถ่วงจะมีค่าน้อยที่สุดในขณะที่พลังงานจลน์จะมีค่ามากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานนะคะไม่สามารถสร้างหรือสูญหายได้ แต่พลังงานเราสามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นรูปแบบอื่นได้นะคะ อ่ะและนี่ก็คือรูปแบบของพลังงานนะคะ พลังงานไม่หายไปไหนนะคะ พลังงานสามารถเปลี่ยนรูปได้ไปเป็นพลังงานอื่นๆได้นะคะ ต่อไปครูมีคำถามถามนักเรียนสองข้อนะคะ เดี๋ยวมาช่วยกันตอบดูนะคะ ข้อแรกถามว่าพลังงานจลน์ ขออภัยนะคะ พลังงานจลน์ที่สะสมอยู่ในก้อนหินซึ่งตกจากหน้าผาสูงพร้อมกัน จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งใด หนึ่ง ความเร่ง สอง ความดันอากาศ สาม มวลของก้อนหิน สี่ ความสูงของหน้าผา พลังงานจลน์ขึ้นอยู่กับอะไรคะ เมื่อกี้เราดูไปแล้ว อ่า พลังงานจลน์มันขึ้นอยู่กับมวลและความอัตราเร็วนั่นเอง มวลและอัตราเร็ว เพราะฉะนั้นคือข้อไหนคะ อ่า คือข้อที่สามนะคะ หรือถ้าเราดูง่ายๆ พลังงานจลน์ อี เค เนี่ยมันจะมีสูตรว่า เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง เห็นไหมคะ มีมวลและความเร็วอัตราเร็วเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า ต่อไปภาพข้อที่สอง พิจารณาลูกบอลหมายเลขหนึ่ง สอง สาม ที่มีขนาดเท่ากันนะ ทั้งสามลูกเนี่ยตกกระทบลงมาที่พื้นแบบนี้นะคะ ถูกปล่อยลงมาที่พื้นตำแหน่งเดียวกันนะ พื้นอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะ แต่ว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยอยู่คนละตำแหน่งนะคะ ข้อไหนเนี่ยสรุปได้ถูกต้อง จากภาพเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันอยู่ตำแหน่งที่สูงจากพื้นโลกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงใช่ไหมคะ มันตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งสอง ตำแหน่งสามนะ ข้อหนึ่งบอกว่าลูกบอลหมายเลขหนึ่ง สอง และสาม มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่ากันใช่ไหมคะ ข้อสอง ลูกบอลหมายเลขหนึ่งมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากกว่าลูกบอลหมายเลขสองใช่ไหมคะ สาม ลูกบอลหมายเลขสองมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากกว่าหมายเลขสามใช่ไหมคะ และสุดท้าย สี่ พลังงานศักย์ เอ่อ ลูกบอลหมายเลขสามมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากกว่าลูกบอลหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ จากภาพนี้มันคือพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนาะ และเมื่อกี้นี้เราดูไปแล้วว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็ความสูงนะคะ มวลแล้วก็ความสูง ซึ่งสูตรของพลังงานศักย์โน้มถ่วงอ่ะมันคือ อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช เพราะฉะนั้นมวลเท่ากันก็ให้มาดูที่อะไรคะ ดูที่ความสูง ตัวที่อยู่สูงขึ้นไปจากพื้นโลกมากที่สุด ตัวนั้นจะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่มากที่สุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากภาพ หนึ่ง สอง สาม อันไหนมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากที่สุดคะ อ่า ก็คือหนึ่งเนาะ รองลงมาเป็นสาม แล้วก็น้อยที่สุดเป็นสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปได้ถูกต้องคือข้อที่สองนั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ ซึ่งรวมกันแล้วเรียกว่าพลังงานกลนั่นเองนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ